เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับและมียอดไลค์น้อยนะครับหรือว่ายังไม่มียอดไลค์เลยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับ ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับไปเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ สำหรับผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับและยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานกันเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็อีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถลงชื่อสมัครใช้นะครับด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ คุณผู้ชมก็แค่ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้าไปนะครับแล้วก็กดจ่ายตรงนี้นะครับก็จะขึ้น QR Code ให้เราสแกนแบบนี้กันแล้วนะครับ แล้วต่อมาช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินกันเลยนะครับก็จะมีเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตัวนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับแต่หมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ TikTok Instagram YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาที่ Facebook กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์นะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้จะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook ก็เลยนะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่ม ยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นั้นมาเลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่30นะครับถึง 20,000นะครับผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไป กี่ไลค์นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่100เลยนะครับแล้วก็กดส่งตรงนี้กันเลยนะครับ พอเรากดส่งเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปตรงนี้เราก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ลองเช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้าไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่จะกลับไปดูนะครับยอดไลค์ใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้ว แล้วก็เกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีเราเลือกหมวดหมู่นะว่าเราต้องการจะแจ้งปัญหานะครับเกี่ยวกับหมวดหมู่ใดนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ เราต้องการจะแจ้งปัญหาอะไรตรงนี้ก็จะมีให้เลือกอีกทีนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับในส่วนเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับก็ให้นำเลขออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปแล้วนะครับเรามีปัญหานะครับก็นำมาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งกับแอดมินช่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไฟล์รูปภาพหรือไฟล์หลักฐานอะไรนะครับที่อยากจะแนบไปนะครับก็คลิกตรงนี้เพื่อแนบไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่งตัวกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นี้ครับ ก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ผู้ชมก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยครับ ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 3% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนู refund ตรงนี้เลยนะครับในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับ โดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้า user ให้เราหรือว่าเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์ที่ยกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่ 40 ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 140 ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยเนี่ยก็ไม่ได้รอกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดกันไปนะครับหรือว่าพูดเร็วไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับเราก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ